เราทำอันนี้เพื่อที่เราจะให้หายใจลึกและถึงท้อง
这个的作用就是让我们呼吸更通畅，就可以吸得更深，吸得更多，
เพื่อเพื่อที่จะหายใจ
吸到肚子里面去。
อ่าเพื่อจะจะให้อ่าออกซิเจนเนี่ยเข้าไปทั่วร่างกาย
哦，让
เพราะถูกศูนย์กลางกายเนี่ยอยู่ที่ท้องเหนือสะดือสองนิ้วที่ธรรมกายเขาว่า
啊啊，就就让我们能够呼吸通畅，然后深呼吸的时候可以吸气，吸一吸就吸到
ตรงกับจุดตันเถียนของคนจีนหรือเปล่าครับ
到丹田，
ใช่ใช่ใช่
到丹田去。
ณบัดนี้เราหายใจไม่ถึง
啊，目前平常的人没有没有呼吸深呼吸，呼吸到丹田里面没有。
อ่าณบัดนี้จะเทสให้อ่าตอนแรกให้เช็คดูว่าเราหายใจถึงไหนแต่เมื่อเราใส่อันนี้เราหายใจจะถึงท้องไหม
啊，让你试试看，test 看看，说平常你呼吸是到哪里，然后拿着这个在呼吸的时候能呼吸到哪里，有没有差别？
อ่าลองลองถือแล้วก็นึกตัวนั้นแล้วถือนี่ก็ได้นี่ถือถือ ทัชทัชเออ แล้วก็นึกอ่ะมาหายใจมันจะลงฟืดถึงท้อง มันจะหายใจง่ายขึ้น หายใจง่าย หายใจปกติสบาย มันก็เหมือนเราหายใจมาก่อนหายใจถึง
อืม
เราเอาวางสิ อ่า
ถ้าไม่มีใช่ไหม
เออถ้าไม่มีถ้าไม่มีเอาวาง
อายุกว่าไม่เอี่ยวจะมายั่ง
อ่าลองลองเอาที่ไม่มีเอาวางเอาวาง
如果放住放放着它，然后你再深呼吸看看，能呼吸能不能呼吸得好？
ยากมาก
没有那么通畅是吧？
เอาใส่
然后再再拿着，再深呼吸。呼吸更容易，更通畅。
อืม อันเนี้ยคือเราจะเอาใส่ตลอดอันนี้ก็ใส่ตลอด
哦，还可以随时挂着，随时带在身上。
เอาออกเฉพาะอาบน้ำแค่นั้นเอง
挂在里面。
嗯，你要洗澡的时候才拿拿出来，平常就带在身上。
ต่อไปนี้สุขภาพเราก็จะดีหายใจก็โล่งแล้วก็ทานข้าวได้อร่อย
我们从我们开始带这个过后，我们身体的呼吸更通畅，更舒服，
เลือดเลือดเราจะเป็นอย่างนี้ฮะ
血液
จะแดง
血液循环就很好，
เลือดจะแดง
就会有粉红，血液的颜色的粉粉粉红。
อืม